คุยคดีตีข่าว
สวัสดีค่ะอาจารย์ประมาณ เอ็ม ดี Made
สวัสดีครับน้องหญิงนราวันสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วง
ช่วง
คุยคดี
คุยคดี
ตีข่าวฟุ้ม
อ่า เอส เอ็ม เอส เช่นเคยนะคะ ฝากข้อกฎหมายกันมานะคะ สี่หนึ่งห้า ห้าห้าห้าหกค่ะ
ครับแล้วก็ถ้าต้องการฝากข้อความเสียงนะครับก็ดอกจันสามสามหกศูนย์ห้าหกนะครับแล้วถ้าต้องการติดต่อทีมงาน เอ็ม ดี Mate นะครับก็ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด แปด หก สี่ สอง แปด แปด แปดนะครับเพื่อดูแล
อืม
ศักยภาพของสมอง
ค่ะ
ให้สมองนี่มันเขาเรียกว่าอะไรมันเสื่อมช้าที่สุด
อยู่กับเราไปนานๆอ่า
อ่าแล้วก็ มีประสิทธิภาพสูงขึ้นใช้งานได้ดีขึ้นคิดนู่นคิดนี่ก็ไวขึ้นนึกอะไรก็นึกออก
คือมันมีผลกับชีวิตประจำวันแหละเรื่องสมองเนี่ยเนาะอืม
อ่าครับ ทำให้ ความจำการเรียนรู้มันดีขึ้นครับก็แนะนำได้เลยครับเภสัชโภชนภัณฑ์
อือหือ
เอ็ม ดี Mate ครับซึ่งเป็นผลการวิจัยของคนไทยนะครับจากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยครับ
ค่ะ อืมอ่ะเอาล่ะทีนี้นะคะวันนี้เรามาเข้าเรื่องราวของคดีความ
อืม มาคุยเรื่องคดีความหน่อยท่านผู้ชมจำคดีนี้ได้ไหมครับ คดีที่ผู้ช่วยพยานสาวนะครับ
ข่มขืนผู้ช่วยพยาบาล
ถูกเขา นี่เลยไลฟ์ทางบีโก้ไลฟ์
อือหือ
พี่หญิงเคยเล่นไหม
ไม่เคยอ่ะ
โอ้บีโก้ไลฟ์
จานเล่นเหรอคะ
โอ้เล่นที่เล่นทุกวัน บีโก้ไลฟ์ไงก็คุยกับเพื่อนกันคุยกันนู้นคุยกันที่ต่างๆปรากฏว่าเนี่ยนายธนพลอายุยี่สิบเก้าปี
อืม ค่ะ
ไป เขาเรียกอะไรถ่ายทอดบีโก้ไลฟ์ถ่ายทอดน้องผู้ช่วยพยาบาล
อ่าฮะ
ผ่านบีโก้ไลฟ์ให้คนดูทั้งประเทศ
คือจริงๆอะตอนแรกเข้าไปคือเข้าไปเนี่ยตั้งใจแค่ไปถ่ายไลฟ์น้องเขาเนี่ยเหรอ
กำลังนอน เขาว่าเขาว่า บอกว่าพอน้องเขารู้สึกตัว
มันก็ไม่ใช่ที่สถานที่ไหมอะ
พอพอน้องรู้สึกตัวเลย ข่มขืนกระทำชำเราเลย
อืมตอนแรกอ่ะเขาบอกว่าที่เขาสารภาพเนอะเขาบอกว่าตอนแรกตั้งใจแค่จะเข้าไปลักทรัพย์เฉยๆแต่พอน้องเขาตื่นขึ้นมา
อืม
<laughs> โดนเลย
นี่ก็ถ่ายทอดด้วยนะ
เออ
ก็ถ่ายทอดแล้วพอดีน้องเขาตื่นขึ้นก็เลยจัดการข่มขืนกระทำชำเราครับเหตุเกิดตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดกันยายนครับ
อ่า ค่ะ อือหือ
ผู้ช่วยพยาบาลคนนี้ก็ก็ชื่อสมมติชื่อว่าน้องเอเลยครับ
ค่ะ
อายุเพิ่งจะสิบแปดปีเองครับ
อืมยังเด็กมาก
อืมเป็นเหตุเกิดตอนช่วงเช้ามืด
ค่ะ
เช้ามืดเนี่ยโอ้โหกำลังก็เรียกอะไร มันกำลังเป็นเป็นช่วงเปี่ยวไหมเช้ามืดเนี่ย
อืมอืมอืมนะคะ
อืม ครับ ก็เขาบอกหลังเกิดเหตุครับก็หนีแอบนี่หลบหนีไปอยู่จังหวัดนนทบุรีเสร็จแล้วภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยหลังจาก
ค่ะ
หาภาพจากกล้องวงจรปิดได้แล้วเนี่ยก็ขอศาลออกหมายจับตามภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็สืบทราบสะกดรอย
อืม
ว่า คนร้ายคนนี้ เป็นใครอยู่ที่ยังไงก็ จนกระทั่งมาเนี่ย
มาเจอที่โรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่ง
ครับมาวันที่ยี่สิบแปดกันยายนคือเมื่อวานนี้
ค่ะ ที่แถวแถวซอยกิ่งแก้วนะคะ
ซอยกิ่งแก้วยี่สิบห้าทับหนึ่งครับ ก็เลยเข้าไป ล้อมจับ กั้นทางเข้าออกแขกที่อยู่ก็ไม่ออกเสร็จ
อ่า อ่า ปรากฏไม่ยอมด้วยอ่ะ
เฝ้าอยู่นั่นเจ็ดชั่วโมง
ไม่ยอมด้วยอ่ะ
ไม่ยอมให้ไม่ยอมให้จับโดยละม่อมครับ
ดื้อด้านด้วยเออ ยิงใส่กับตำรวจก็มีการปะทะกันเนาะ
ยัง ยิงกันหลายรอบครับยิงตั้งตึ้งตั้งยังมีอาวุธจุดสามแปดก็ยิงกับตำรวจ
อือฮึ ค่ะ
ยิงไปยิงมานี่ก็ในที่สุดก็ จับได้
ค่ะ
ปืนชุดหลังดังขึ้นแต่ว่าจะเป็นชุดตำรวจครับยิงตุ้ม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 เขาจับเลย
อ่าก็คือขอความช่วยเหลือจากหน่วยอรินทราชเนาะ แล้วก็
ใช่
มีการเนี่ยแหละยิงปะทะกัน แต่ว่าโชคดีเนาะไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตโชคดีไป นะคะ
ครับ ก็จับได้ตอนนี้ก็แบ่งคดีทั้งหมดที่จะดำเนินการมาในแบ่งออกเป็นสองส่วนครับ
ค่ะโดนอะไรมั่งอาจารย์
ส่วนแรกเหตุเกิด เหตุเกิดที่ในท้องที่ประเวศ
อือฮึ
คดีนี้ก็เป็นคดีเรื่องของการข่มขืนกระทำชำเราบุกรุกเข้าไปในเคหสถานยามวิกาลอะไรต่างๆนะครับโดยมีอาวุธอะไรต่างๆก็ว่าไปในส่วนที่ส่วนแรก
ข่มขืน ค่ะ อือฮึ
ส่วนที่สองนี่ก็คือส่วนในเขตพื้นที่ของส สถานีตำรวจภูธรบางแก้ว
ค่ะ
ไอ้ตรงที่ไปจับนี่แหละไปต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานอะไรต่าง
อ่า
เขาก็เลยตั้งข้อหาเลยพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
คืออันนี้คือหนัก
ซึ่งปฏิบัติการตามหน้าที่
หนักกว่าคดีแรกอีกใช่ป่ะ
หนักหนักหนักอันนี้หนักเพราะว่า
อ่า
คดีพยายามฆ่าเจ้าพนักงานนี่นะ คดีฆ่าเจ้าพนักงานนี่โทษประหารชีวิต
ค่ะ
ถ้าพยายามฆ่าเจ้าพนักงานนี่ก็รับโทษสองในสาม สองในสามก็คือจำคุกตลอดชีวิตเลยอืมแล้วก็คดีพกพาอาวุธปืนอีกโดยรับอนุญาตอีก
อือฮึ อืม อืม แล้วก็ดูเหมือนจะติดยาด้วยหรือเปล่าไม่รู้อันนี้เขาต้องมีการสืบสวนต่อไปเพราะว่าลักษณะ
ถ้าทาง ทาง ถ้าทางติดยาเพราะว่า
เหมือนคนมีอาการใช้ยาเสพติดนะคะ
เขาบอก เขาบอกว่าพอเสพไปแล้วเขามีอาการระแวง ระแวงตำรวจ
อือฮึ
กลัวตำรวจจะฆ่าแกมั้งแกก็เลยยิงซัดตำรวจ
คือ ระแวงตำรวจเนี่ยมันก็ต้องระแวงเราเตไปทำผิดมาไหม
แล้วพอ พอตรวจสอบประวัติครับเพิ่งพ้นโทษคดีลักทรัพย์มาจากเรือนจำเขาพริกจังหวัดนครราชสีมาครับเพิ่งพ้นโทษมาแบบแบบดูสิ
อ่าฮะ ค่ะ อืมก่อเหตุอีกแล้ว
นี่ ก็มาก่อคดีอีกแล้วก็ถูกจับอีกก่อคดีทำซ้อนอีกในทั้งข่มขืนกระทำชำเราทั้งจะพยายามฆ่าเจ้าพนักงานครับเอา
อืม
อันนี้ก็เป็นอีก อีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นอุทาหรณ์นะครับว่า
ค่ะ
ถ้าคนไปข้องแวะเกี่ยวข้องยาเสพติดมันให้การสั่งงานของสมองเป็นเพี้ยน
อืม
เห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำก็ไปกระทำเนี่ย
อืม
น้องเขานอนอยู่ดีก็อย่าเข้าไปลักทรัพย์เขาก็อย่าไปถ่ายทอดเขา
ที่สำคัญคนอยู่ในห้องตัวเองแท้ๆอยู่บ้านตัวเองแท้ๆนี่ก็น่ากลัวแล้วนะเดี๋ยวนี้เนาะ
มีโกไร เออ ไม่พอนะครับเสร็จพอน้องเขารู้สึกตัวจะไปข่มขืนทำชำเราเขาอีกเสร็จพอตำรวจจะจับยังก็ต่อยังยังยิงต่อสู้ฆ่าเจ้าพนักงานอีกเอา
อืม อืมทำผิดจะสำนึกผิดก็ยังโอเคไงโทษข้อหาแรกนี่ยังโอเคนะคะมาเจอข้อหาที่สองที่ไปพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่อีก
การนี้ งานนี้
หนักกว่าเดิมอีก
โดนยาวหลายคดี
อ่านะคะรอติดตามมันต่อไปแล้วกันอ่ามาที่
ครับ
เอส เอ็ม เอส คุณผู้ชมฝากคำถามไว้
อ่าเราดูครับเอสที่ฝากไว้ครับที่อยู่หน้าจอนะครับที่เก็บมา
เจ้าของร้านชำบอกกันแล้วว่าไม่ให้จอดรถตรงข้ามหน้าร้านเขา เพราะแสงกระจกรถด้านข้างประตูรถเนี่ยมันไปสะท้อนเข้าบ้านเขาค่ะ
อ๋อ
ปวดตาเลยทางร้านเจ้าของชำมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้เราจอดได้หรือเปล่า
แล้วเขาเป็นแถมเขาบายเขาแล้วก็อะไรไปบางสักหน่อยก็สิ้นเรื่อง
อืม <laughs>
ยังดีกว่าพวกที่เอาไอ้เอาโต๊ะเก้าอี้มากั้นบอกว่าเนี่ยที่ของที่ของฉันนะห้ามห้ามทุกคนจอด
อ่า พวกนี้จริงๆแล้วไม่มีสิทธิ์ทั้งนั้นเลยนะ
ไอ้ไอ้แสงเข้าบ้านเขาดียังรบกวนเขาเออยังพอพอพอเข้าใจอยู่ไอ้ที่มันยึดพื้นที่
อ่า ค่ะ
บนทางสาธารณะบอกว่าเป็นเป็นที่หน้าบ้านตัวเองจอดรถไอ้นี่นี่หนักเข้าไปอีก
อืมนะคะก็
ถามว่ามีสิทธิตามกฎหมายไหมก็ไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วแหละ
ค่ะนะคะหาวิธีป้องกันเอาอย่างที่อาจารย์บอกหาอะไรไปกั้นให้แสงมันไม่สะท้อนละกันทีนี้ก็จอดได้ปกติละ
ใช่ ใช่มันรบกวนเขา อืม
นะคะอ่ะขอบคุณอาจารย์ประมาณแต่ใครที่มีข้อกฎหมายฝากไว้ได้นะที่แฟนเพจ
อ้าว ครับก็ ในแฟนเพจได้เลยนะครับ Facebook นะครับเข้าไป
อืม
search หาคำว่าประมาณนะครับภาษาไทยแล้ววรรคว่านะครับเจอตัวการ์ตูนใส่แว่นผูกเนคไทสีส้มนี่แหละไปกดไลค์กดแชร์ได้เลยครับ
อืม ค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ประมาณนะคะพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ขอบคุณครับ
ในคุยข่าวสิบโมง